โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องวงกลมนะครับ โจทย์ให้วงกลม O มาวงกลมหนึ่ง แล้วก็ให้เส้นสัมผัสวงกลมมา 2 เส้นก็คือ AC กับ CB ให้มุม C กลาง 74 องศา โจทย์ให้หาว่ามุม x กลางเท่าใด เรามีวิธีคิดอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่สี่เหลี่ยม AOBC ก่อน มุม A กับมุม B เนี่ย รัศมีลากไปตั้งฉากกับ เส้นที่มาสัมผัส ดังนั้นมุม A กับมุม B เนี่ยที่จะเป็นมุมฉาก และมุมภายในของสี่เหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้ 360 องศา ดังนั้นมุม O ก็จะกลาง 106 องศา และมุมรอบจุด O เนี่ยกลาง 360 องศา ดังนั้น มุมกลับก็จะกลาง 360 องศา ลบด้วย 106 องศา เท่ากับ 254 องศา และจากสมบัติของวงกลม มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมที่เส้นรอบวงที่รองรับด้วยอาร์คเดียวกันเนี่ย มุมที่เส้นรอบวงจะเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลาง ซึ่งมุม x เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของมุม 254 องศา ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ 254 องศาส่วน 2 เท่ากับ 127 องศา